สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับพี่มายอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพี่ก็จะพาน้องๆมาเรียนเรื่องเวลาด้วยกัน เวลานะคะ เวลาก็เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่แล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าพูดถึงเรื่องเวลาเนี่ยก็ต้องมี นาฬิกามาเกี่ยวข้อง นาฬิกา ด้านขวามือของเราเนี่ยสีเขียวก็จะมีอะไรคะ มีหน้าปัดเวลา แล้วก็มีเลข1ถึงเลข12 แล้วก็มีขีดด้านข้างเต็มไปหมด โดยเขาจะมี2เข็มด้วยกัน นาฬิกาก็คือเข็มสั้นจะใช้บอกเวลาที่เป็นชั่วโมง และเข็มยาวใช้บอกเวลาเป็นนาที และหน้าปัดนาฬิกานะคะ อยู่ตรงนี้นะ ดูที่นาฬิกาสีเขียวก่อนนะคะ หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยก็ จะมีด้วยกัน 12 ช่องใหญ่ และในแต่ละช่องใหญ่เนี่ยก็จะแบ่งย่อยออกเป็นอีก 5 ช่องเล็ก สีเหลืองที่พี่ระบายไว้ โอเค และ อย่างเช่น ถ้าเข็มยาวที่ชี้เลข 12 อยู่เนี่ย เข็มยาวชี้เลข 12 อยู่ เดินไป จนมาครบเลข 12 อีก 1 รอบ เข็มสั้น จะ ขยับไปที่ 9 นะคะ ถ้าเข็มยาวหนูเดินครบ 1 รอบ เดินครบ 1 รอบ อย่างนี้ เข็มสั้นของหนูก็จะขยับไปที่เลข 9 แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า 60 นาที จะเท่ากับ 1 ชั่วโมง เพราะว่าเข็มยาวเนี่ยจะใช้บอกนาที เข็มสั้นใช้บอกชั่วโมง พอเวลาเข็มยาวของหนูเดิน ตอนแรกเป็นยังไงเอ่ย ตอนแรกจะอยู่ที่เลข 8 ใช่ไหม ตอนแรกอยู่ที่เลข 8 ตอนแรกอยู่ที่เลข 8 แล้วพอเข็มยาวเดินไปจนครบ 1 รอบ 1 รอบนาฬิกา ก็คือเป็นเวลา 60 นาทีใช่ไหมเอ่ย เข็มสั้นของเราก็จะขยับ ไปที่เลข 9 จึงเป็นที่มาของ 60 นาทีเนี่ยเป็น 1 ชั่วโมง โอเคนะคะ ต่อไปมาดูนาฬิกาเรือนในฝั่งซ้ายนี้ ในเรื่องของนาฬิกาเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกลางวันกลางคืนอีก กลางวันเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 ชั่วโมง กลางวันมี 12 ชั่วโมงนะคะ และกลางคืนก็มี 12 ชั่วโมงเช่นกัน กลางคืนก็มี 12 ชั่วโมง อย่างเช่นดูซิ อย่างในข้อนี้เนี่ย ถ้าเป็นกลางวันเนี่ย เราจะอ่านว่าอะไรเอ่ย ถ้าอ่านเป็นภาษาพูดก็คือบ่ายสองใช่ไหม ถ้าเป็นกลางวันก็คือบ่ายสอง หรือ 14 นาฬิกา เป็นกลางวันนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนล่ะ ถ้าเป็นกลางคืนก็คือให้น้องๆนำ 12 มาบวก เข้าไป 12 ชั่วโมง เพราะว่ากลางวันมีทั้งหมด 12 ชั่วโมง และกลางคืนมีทั้งหมด 12 ชั่วโมง เวลาเดียวกันจากกลางวันเป็นกลางคืนก็ให้นำ 12 ชั่วโมงเนี่ยบวกเข้าไปก็จะเป็น 26.00 ใช่ไหม ซึ่ง 26.00 เนี่ยมันไม่มีเพราะใน 1 วันเนี่ย จะมีแค่ 1 วันจะมีแค่ 24 ชั่วโมง พอมี 24 ชั่วโมงแปลว่า ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็คือตีสองอะค่ะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย 02.00 น. เพราะว่ามันเกิน 1 วันไปแล้ว และเหลือเศษอีก 2 ชั่วโมงก็กลายเป็น 2.00 น. หรือว่าตีสองที่เรารู้จักกันดี โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ใน ช่องนี้ก็เป็นการอ่านเวลากลางวันและกลางคืน อย่างนาฬิกาในด้านซ้ายมือของเรา อ่านว่าเวลา 11:20 น.หรือว่าถ้าเป็นภาษาพูดก็คือ 5 โมง 20 นาที 5 โมงเช้า 5 โมงเช้า 20 นาที ขอตัดตรงเมื่อกี้ทิ้งนะคะ เอาใหม่ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องการอ่านเวลาในกลางวันและกลางคืน อย่างนาฬิกาทางด้านซ้ายมือของเรา เข็มสั้นชี้ไปอยู่ที่เลข 11 เข็มยาวชี้อยู่ที่เลข 4 เลข 11 ก็จะบอกเวลาเป็นชั่วโมง ชี้มาที่เลข 4 ก็จะบอกเวลาเป็นนาที เลข 4 ก็คือกี่นาทีเอ่ย 20 นาที ในข้อนี้ก็จะอ่านว่า 11:20 น.โอเคค่ะ น้องๆบางคนอาจจะงงว่าดูนาทียังไงใช่ไหม ถ้าชี้มาที่เลข 1 ก็จะเป็น 5 นาที ชี้ไปที่เลข 2 10 นาที ชี้ที่เลข 3 15 นาที เลข 4 ก็เป็น 20 นาที คือทั้งหมดมี 60 นาที แล้วก็มี 12 ช่อง หนูก็เลยเอา 60 ไปหาร 12 ก็จะได้ 5 ใช่ไหม ก็จะได้มาว่าจะมีช่องละ 5 นาที เพิ่มขึ้นช่องละ 5 นาที พอชี้เลข 5 ก็จะเป็น 25 นาที 6 30 นาที 35 นาที 40 นาที 45 นาที 50 นาที 55 นาที แล้วก็ตรงนี้เป็น 60 นาที โอเคค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นในเวลากลางคืน ในเวลากลางคืน เข็มสั้นสีเหลืองชี้ไปที่เลข 8 เข็มยาวสีเขียว ชี้ไปที่เลข 2 โอเค เวลากลางคืนก็จะอ่านว่า 20 นาฬิกา 10 นาที หรือว่า 2 ทุ่ม 10 นาที ถ้าเป็นในเวลากลางวันล่ะ ในข้อนี้ก็จะอ่านว่าอะไร 8 นาฬิกา กับอีก 10 นาที กลางวันนะนี้โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อ่านเวลาที่กำหนดให้นะ อย่างตัวอย่างก็คือ 15 นาฬิกา 30 นาที ตัวแรกเนี่ยจะเป็นชั่วโมง ตรงนี้เป็นนาที ข้อ 1 อ่านว่า 12 นาฬิกา 25 นาที ข้อ 2 อ่านว่า 19 นาฬิกา 10 นาที ข้อที่ 3 นะคะ อ่านว่า 6 นาฬิกา 45 นาที และในข้อ 4 ค่ะ อ่านว่า 2 นาฬิกา 9 นาที และข้อที่ 5 ค่ะ อ่านว่า 14 นาฬิกา 13 นาที โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเขียนเวลาตามที่เขากำหนดมาให้ ให้เป็นภาษาเขียนของเรา โอเค ในข้อที่ 1 นะคะ ในกลางวันอ่านว่า เที่ยงตรง ค่ะ กลางคืนก็จะอ่านว่าอะไรเอ่ย เที่ยง เที่ยงคืน ตรง และต่อไปค่ะในข้อที่2เข็มสั้นชี้ ชี้ยังไม่ถึงเลข3นะคะ อันนี้ และเข็มยาวชี้ที่เลข8ขอพูดใหม่นะคะ ขอพูดแบบฝึกหัด2ใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่แบบฝึกหัดที่2ค่ะ เขาให้เราดูเวลาแล้วก็เขียนออกมาเป็นภาษาเขียน ข้อแรกค่ะ ข้อแรกเข็มสั้นและเข็มยาวชี้อยู่ที่เลข12 ถ้าเป็นในเวลากลางวันก็จะอ่านว่าเที่ยงตรง และถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะอ่านว่าเที่ยง คืน โอเค และในข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ถ้าเป็นในเวลากลางวันอ่านว่า บ่าย 3:40 นาที เขียนเป็นตัวเขียนดีกว่าเนาะ40 นาที ถ้าเป็นในเวลากลางคืนก็คือ ตี 3:40 นาที และในเวลา ต่อไปนะคะ ข้อ3 ถ้าเป็นในเวลากลางวันก็คือ 9:10 นาที และถ้าเป็นในเวลากลางคืนก็คือ 3 ทุ่ม 10 นาที ต่อไปข้อที่4ค่ะ ข้อที่4ถ้าเป็นในเวลากลางวันก็คือ เที่ยง 15 นาที ส่วนถ้าเป็นในเวลากลางคืนแล้วก็จะเป็นเที่ยงคืน 15 นาที ข้อที่5นะคะ ถ้าเป็นในเวลากลางวันก็จะคือ 5:10 นาที ขอโทษค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 11:10 นาที ค่ะ และในเวลากลางคืนก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 5 ทุ่ม 10 นาที โอเคค่ะ และถัดไปค่ะ เขียนเวลาที่กำหนดแล้วก็ใช้ตัวเลข โดยใช้จุดคั่น อย่างเช่นในข้อ1นะคะ เข็มสั้นชี้ไปในเลขที่เลข2 เข็มยาวชี้ไปที่เลข6ก็ถ้าเป็นในเวลากลางวันก็จะคือ 14:30 น.และในเวลากลางคืนค่ะ หนูก็บวกไปอีก 12 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ตี 2:30 โอเคค่ะ และในข้อที่2ค่ะ เข็มสั้นชี้ไปที่เลข9 และเข็มยาวชี้มาที่เลข5 ก็จะเป็นอะไร เวลากลางวันก็จะคือ 9 และนาทีในส่วนของนาทีก็จะเป็นกี่นาทีคะ 25 นาที 9.25 น.บวกไปอีก 12 ชั่วโมงก็จะคือ 21.25 นาที แป๊บนะคะ ค่ะ และข้อที่3นะคะ เข็มสั้นชี้ไปที่เลข10 เข็มยาวชี้มาที่เลข9ถ้าเลข10ก็เขียน10และด้านหลังค่ะเป็นส่วนของนาที ถ้าชี้ไปที่เลข9ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย จะเป็น45 นาทีนะคะ ก็จะคือ 10.45 น.จุด ต่อไปค่ะ ถ้าจากกลางวันไปเป็นกลางคืน ถ้าเราไม่อยากดูซ้ำอีกก็คือเราอาจจะบวก 12 ได้เลย เพราะว่ากลางวันเนี่ยจะมี 12 ชั่วโมง และกลางคืนเนี่ย จะมี 12 ชั่วโมง นาฬิกาของเราเนี่ยจะมีแค่ 12 ตัวเลขเท่านั้น ก็คือ จากกลางวันไปถึงกลางคืนเนี่ยจะวนไป 2 รอบ เพราะกลางวันมี 12 กลางคืนมี 12 ก็วนไป 2 รอบก็ครบ 1 วัน อันนี้ก็จะเป็น 22.45 น.จุด และในข้อที่4ค่ะ เข็มสั้นชี้ไปที่เลข7 และเข็มยาวชี้ไปที่เลข10นะคะ ก็คือ 7 โมงกับ 50 น.
ตรงนี้ก็คือ 19.50 น.ต่อไปค่ะ ในข้อที่ 1 เที่ยงคืน 5 นาที เราจะไม่เขียน แบบนี้นะ เที่ยงคืนมันคือ 24.00 ใช่ไหม แต่เราจะไม่เขียน 24.05 แบบนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าใน 1 วันของเราเนี่ยจะมีแค่ 24 ชั่วโมง จะมา 24 5 นาทีเนี่ยไม่มี ก็ต้องเป็น 00.05 ถ้าเกินเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยเราจะใช้ 00.05 แทนนะ และในข้อที่ 2 ค่ะ บ่าย 3 โมง 24 นาที ปกติเลยบ่าย 3 ก็คือ 15 นาฬิกากับ 24 นาที ข้อที่ 3 ค่ะ ตี 2 3 นาที ตี 2 3 นาที ตี 2 ก็เลข 2 3 นาทีก็เขียน 03 ข้อที่ 4 ค่ะ 13 นาฬิกา 29 นาที ก็ปกติเลย 13 นาฬิกา 29 นาที และข้อที่ 5 ค่ะ 21 นาฬิกา 11 นาที โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปหน้าถัดไปนะคะ พี่จะขอพูดถึงความสัมพันธ์ของเข็มสั้นและเข็มยาวนิดหนึ่ง จะขอจดตรงนี้ก่อนเลย ให้น้องๆจดก่อนที่จะไปหน้าต่อไปนะคะ โอเค ความสัมพันธ์ เข็มสั้น เข็มยาว โอเค ก็คือในหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 12 ช่องใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วแต่ละช่องเนี่ย แต่ละช่องใหญ่เนี่ยก็จะแบ่งย่อยออกเป็นอีก 5 ช่องเล็ก ก็คือเข็มยาวเนี่ย เข็มยาวชี้ไม่ถึงเลข 6 เนี่ย เข็มสั้นจะชี้ไม่ถึงกึ่งกลางช่องใหญ่ กึ่งกลางช่องใหญ่คือตรงไหน ถ้าเรามีนาฬิกาอย่างเช่นนาฬิกาสีเขียวของพี่เนี่ยกึ่งกลางช่องใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือกึ่งกลางช่องใหญ่ เขาบอกว่าถ้าเข็มยาวชี้ไม่ถึงตัวเลข6ก็คือเข็มยาวไม่ถึง30นาทีเนี่ย ชี้ไม่ถึง30นาทีเนี่ยเข็มสั้นก็คือ เข็มสั้นจะชี้ไม่ถึงกึ่งกลางช่องใหญ่ น้องๆอาจจะงง อย่างเช่น วาดนาฬิกาขึ้นมาเพื่ออธิบายก่อนนะคะ สมมติพี่ให้เขียนเวลาก็คือ 8:20 หนูก็เขียนเข็มสั้นขึ้นมาก่อน เข็มสั้น เวลาเขียนเวลานะคะ ให้เขียนเข็มยาวก่อน เข็มยาวก็คือ20นาทีก็คือจะตรงนี้ 20นาทีก็จะชี้ไปที่เลข4ใช่ไหม แล้วพอมาเข็มสั้น เพื่อความสมจริงนะ คือถ้าเข็มยาวชี้ไม่ถึงตัวเลข6เข็มสั้นจะ ไม่ถึงกึ่งกลางช่องใหญ่กึ่งกลางช่องใหญ่ก็ต้องดูกึ่งกลาง อันนี้คือกึ่งกลางช่องใหญ่นะ ต้องอยู่ระหว่าง8กับ9เพราะอันนี้คือโจทย์ก็คือ8อันนี้ หมายความว่าเข็มสั้นจะชี้ ไม่ถึงกึ่งกลางช่องใหญ่ เข็มสั้นสีเหลืองแล้วกัน เข้าใจไหมเอ่ย ไม่ถึงกึ่งกลางช่องใหญ่ มันหมายความว่าอย่างนี้เอง แต่ถ้าเข็มยาว ถ้าเปลี่ยนเป็น 8:30 นาที ถ้าเปลี่ยนเป็น 8:30 นาทีนะคะ 8:30 นาทีแทนนะคะ คือเข็มยาวเนี่ย เข็มนาทีของเราเนี่ยจะชี้ที่เลข6แล้วใช่ไหม เพราะมันเป็น30นาที เข็มยาวก็จะชี้ที่เลข6แล้ว เป็น30นาที เข็มยาวจะชี้ที่เลข6แล้ว แต่เข็มสั้นเนี่ย พอ 8:30 นาทีปุ๊บ เข็มสั้นจะอยู่ตรงกึ่งกลางช่องใหญ่พอดี เข็มสั้นจะอยู่ตรงกึ่งกลางช่องใหญ่พอดี ก็คืออยู่ตรงนี้พอดี เข็มสั้นสีเหลืองจะอยู่ตรงกึ่งกลางช่องใหญ่พอดีนะคะ กึ่งกลางช่องใหญ่ก็คือที่พี่ขีดไว้น่ะกึ่งกลางระหว่าง8กับ9กึ่งกลางช่องใหญ่พอดีถ้าเข็มยาวอยู่ที่เลข6นะและต่อไปถ้าเข็มยาว มันมากกว่าเลข6ก็คือสมมติเป็น45นาที 8:45 นาที 8:45 นาทีนะคะ เข็มยาวเนี่ยมันอยู่ที่เลข9แล้วเข็มยาวอยู่ที่เลข9เข็มสั้นเนี่ยจะต้องมากกว่ากึ่งกลางช่องใหญ่เพราะมันใกล้จะ9โมงแล้วไงเข็มสั้นมันก็ใกล้จะเข้าเลข9มากขึ้นจะใกล้เลข9มากขึ้น เข็มสั้นสีเหลืองก็ต้องอยู่มากกว่ากึ่งกลางช่องใหญ่ก็อาจจะอยู่ประมาณนี้ โอเคไหมมากกว่ากึ่งกลางช่องใหญ่ อันนี้ก็คือมันเป็นความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆของ เข็มสั้นกับเข็มยาวอะค่ะ เดี๋ยวถ้าใครจะไม่ได้จะให้จดนะคะแต่มันประมาณนี้ ก็คือถ้าเข็มยาวของหนูเนี่ยไม่เกินเลข6เข็มสั้นของหนูเนี่ยก็จะอยู่ไม่ถึงกึ่งกลางช่องใหญ่แต่ถ้าเข็มยาวอยู่ที่เลข6พอดีเป๊ะเข็มสั้นก็จะอยู่ที่กึ่งกลางช่องใหญ่พอดีเป๊ะกึ่งกลางช่องใหญ่ก็คือ คือสีแดงที่ขีดเนี่ยค่ะ สีแดงที่ขีดตรงนี้ คือกึ่งกลางช่องใหญ่ อย่างเช่นถ้าเป็นเที่ยง5นาที กึ่งกลางช่องใหญ่ก็ต้องอยู่ระหว่างเลข12กับเลข1เข้าใจไหมเอ่ยแต่ถ้าเป็น 14:15 นาทีกึ่งกลางช่องใหญ่จะอยู่ระหว่างเลข2กับเลข3ก็จะอยู่ตรงนี้กึ่งกลางช่องใหญ่จะอยู่ตรงนี้ เวลาเขียนก็เขียนเข็มนาทีก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปเขียนของ ส่วนเข็มสั้นทีหลังเขียนเข็มยาวก่อนแล้วก็เขียนเข็มสั้นทีหลัง ความสัมพันธ์ของเข็มสั้นกับเข็มยาวคือจดนะคะ เข็มยาว ชี้ไม่ถึงเลข6เลข6นี่คือกี่นาทีเอ่ยชี้ไม่ถึงเลข6เลข6ของเราก็คือ30นาทีนะคะ เข็มยาวเนี่ยชี้ไม่ถึง30นาทีเข็มสั้นจะชี้ไม่ถึงกึ่งกลางช่องใหญ่ ต่อไปนะคะถ้าเข็มยาวชี้ตรงเลข6เข็มยาว ชี้เลข6พอดี ทำไมคะ เข็มสั้นก็จะชี้ที่กึ่งกลางช่องใหญ่พอดี เข็มสั้น จะชี้ ที่ กึ่ง กลาง ช่องใหญ่ พอดี แต่เรื่องแบบนี้บางโรงเรียนก็ไม่ค่อยซีเรียสนะคะ แต่ว่าพี่อยากสอนให้รู้เอาไว้ ต่อไปถ้าเข็มยาว ชี้เกิน เลข6ทำไมคะ เข็มสั้น ก็จะชี้เลยกึ่งกลางช่องใหญ่ กึ่งกลาง ช่องใหญ่ โอเค ถ้าเป็นแบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะไปเขียนเข็มสั้นเข็มยาวลงหน้าปัดนาฬิกากันเลย